สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งคลิปนั้นผมไม่ได้ลงวิธีปลดล็อกอุปกรณ์แบบละเอียดไว้นะฮะผมก็เลยมาทำให้ดูกันต่อในคลิปนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนอุปกรณ์บวกเจ็ดเป็นอุปกรณ์บวกศูนย์ที่สามารถการันตีบวกแปดได้เมื่ออัปเกรดถึงระดับบวกห้านะฮะสามารถปลดล็อกอุปกรณ์เพื่อที่จะค้าเป็นบวกแปดหรือแบบบวกศูนย์ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ก็คือ อันดับแรกนะฮะให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวละครที่ก๊อปอุปกรณ์มาก่อนที่เป็นสัญลักษณ์รูปหมวกสีเขียวนะฮะจากนั้นเข้าไปที่เมนูก๊อปอุปกรณ์แล้วก็เลือกเมนูอันล่างนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆที่ต้องการปลดล็อกนะฮะก็คือถ้าอยากปลดล็อกอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ให้เพื่อนๆกดจิ้มไปที่อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆให้เป็นสีปกตินะฮะที่ไม่ใช่สีขาวดำนะครับแล้วก็กดปุ่มปลดล็อกได้เลยนะครับ และเมื่อปลดล็อกแล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆเข้าไปยังตัวละครหลักต่อเลยนะฮะที่มีสัญลักษณ์รูปหมวกสีแดงนะฮะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่เราเลือกก็ได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆค้าอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆที่ต้องการต่อได้เลยนะครับ และเมื่อเพื่อนๆครับอุปกรณ์ที่ต้องการแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือทำการก๊อปอุปกรณ์ชิ้นนั้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูก๊อปอุปกรณ์นะฮะแล้วก็จิ้มเลือกไอเทมที่ต้องการนะครับซึ่งในการก๊อปอุปกรณ์แบบแยกชิ้นจะใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาคาพาที่ไม่สมบูรณ์หนึ่งอันนะฮะที่สามารถหาซื้อได้ในร้านขายยาของทุกเมืองนะครับ และเมื่อก๊อปอุปกรณ์แบบแยกชิ้นเสร็จแล้วนะฮะอย่าลืมเข้าไปที่ตัวละครที่ก๊อปอุปกรณ์จากตัวหลักด้วยนะฮะที่มีสัญลักษณ์รูปหมวกสีเขียวเพื่อกดใส่อุปกรณ์นะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนนะฮะก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ